สวัสดีค่ะ ที่นี่ร้านสหศิลป์เฟอร์นิเจอร์ ตั้งอยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมานำเสนอเตียงนอน 6 ฟุตค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยเตียงนอน 6 ฟุต เราจะมีทั้งขนาด 6 ฟุตนะคะ 5 ฟุต และ 3 ฟุตครึ่งค่ะ ราคาเบาๆอยู่ที่ขนาด 6 ฟุต 5,900 บาท และขนาด 5 ฟุตอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะ ขนาดเล็กสุดคือ 3 ฟุตครึ่ง ราคาอยู่ที่ 3,500 บาท เตียงหัวเบาะรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นออกใหม่ค่ะ จะเป็นกระดุมดึงเพชร และจะมีกันตกซ้ายขวานะคะ เราสามารถให้ลูกค้ามาเลือกสีได้ และสีที่ขายดีที่สุดก็คือสีน้ำตาลคาราเมล ซึ่งเป็นสีออกใหม่ของทางร้านนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญแวะเข้ามาเลือกสินค้า หรือมาดูแบบและสีได้ที่ร้านสหศิลป์เฟอร์นิเจอร์ท่ายางของเรานะคะ และทางร้านของเรายินดีบริการส่งให้ฟรีภายในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขอบคุณนะคะ